อวตารทั้ง 10 ปางของพระนารายณ์มีดังต่อไปนี้ 1. มัตสยวตาร ทรงอวตารเป็นปลาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์โลก 2. กุมารวตาร ทรงอวตารเป็นเต่าเพื่อรองรับเขาไกรลาส 3. วราหวตาร ทรงอวตารเป็นหมูป่าเพื่อปราบหิรัญกสิปะ 4. นรสิงหวตาร ทรงอวตารเป็นครึ่งมนุษย์ ครึ่งสิงโตเพื่อปราบหิรัญกสิปุ 5. วามนวตาร ทรงอวตารเพื่อปราบพระสุกราจารย์ 6. ปรสุรามวตาร ทรงอวตารเพื่อปราบกษัตริย์ผู้ชั่วร้าย 7. รามวตาร ทรงอวตารเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์ 8. กฤษณวตาร ทรงอวตารเพื่อเผยแผ่คีตะภควคีตา 9. พระพลรามอวตาร ทรงอวตารเป็นพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า 10. กัลกีวตาร ทรงอวตารเพื่อปราบความชั่วร้ายและชำระโลก เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ